สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปพบกับสุดยอดรถมินิไบค์สายซิ่งที่กำลังเป็นกระแสอย่างมากในปี สองพันยี่สิบหก กับเจ้า pit bike รุ่นล่าสุดที่ได้รับการอัปเกรดอย่างเต็มรูปแบบทั้งดีไซน์ เครื่องยนต์และระบบความปลอดภัยสำหรับใครที่ชื่นชอบมอเตอร์ไซค์สไตล์ออฟโรดเล็กๆ แต่สมรรถนะเกินตัวห้ามพลาดคลิปนี้เด็ดขาดครับ เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกกันก่อนเลย เจ้า สองพันยี่สิบหก pit bike ตัวนี้มาในดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันขึ้น ตัวถังมีการออกแบบให้โค้งมนแต่ยังคงความสปอร์ต ตัวเฟรมเป็นแบบเหล็กกล้าคุณภาพสูงที่มีน้ำหนักเบาแต่ทนทาน ช่วยให้การควบคุมรถในทางฝุ่นหรือทางลูกรังทำได้อย่างมั่นใจ ส่วนสีตัวรถในปีนี้มีให้เลือกหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นสีดำด้านแดงสดน้ำเงินเมทัลลิก หรือแม้กระทั่งสีเขียวลายคาโมแฟลกก็มีให้เลือกตามสไตล์ของผู้ขับขี่ บริเวณด้านท้ายของตัวรถก็ถือว่าออกแบบได้อย่างลงตัวไม่เล็กเกินไป มีบังโคลนหลังที่ดีไซน์ให้เข้ากับตัวถัง พร้อมไฟท้ายเลดขนาดเล็กแต่มองเห็นได้ชัดในเวลากลางคืน ท่อไอเสียถูกวางไว้อย่างเหมาะสมเพื่อให้ไม่กระแทกกับพื้นเวลาโดดเนิน หรือขับผ่านอุปสรรคต่างๆ ตัวเบาะนั่งถูกออกแบบให้มีความหนาแน่น รองรับแรงกระแทกได้ดี และมีความสูงที่เหมาะสมสำหรับวัยรุ่น หรือผู้ใหญ่ที่มีส่วนสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ในด้านของสมรรถนะปีนี้ถือว่าเป็นปีที่ pit bike มีการยกระดับครั้งใหญ่เครื่องยนต์แบบ สี่ จังหวะขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือในบางรุ่นอาจมีให้เลือกถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร หรือ หนึ่งร้อยหกสิบ ลูกบาศก์เซนติเมตร ขึ้นอยู่กับผู้ผลิตให้แรงบิดที่ตอบสนองไวระบบเกียร์แบบธรรมดา สี่ สปีดที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์ราบรื่นมากยิ่งขึ้น และที่สำคัญมีระบบระบายความร้อนแบบอากาศ ช่วยยืดอายุการใช้งานของเครื่องยนต์ในระยะยาว ช่วงล่างของรถก็ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กัน ด้านหน้ามาพร้อมโช้คอัพแบบเทเลสโคปิก และด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวแบบโมโนโช้คที่สามารถรองรับแรงกระแทกจากการกระโดดหรือขับขี่ในเส้นทางขรุขระได้อย่างยอดเยี่ยม ล้อรถเป็นล้อแม็กอัลลอยขนาด สิบสี่ นิ้วด้านหน้าและ สิบสอง นิ้วด้านหลังพร้อมยางแบบหนามที่ออกแบบมาให้ยึดเกาะพื้นได้ดีเยี่ยมทั้งทางเรียบและทางวิบาก ในด้านความปลอดภัย pit bike สองพันยี่สิบหก ก็มีการพัฒนาให้ดียิ่งขึ้นเบรกหน้าหลังเป็นแบบดิสเบรกทั้งสองด้าน มีความแม่นยำสูงสามารถหยุดรถได้ในระยะสั้นลดโอกาสการเกิดอุบัติเหตุ ระบบไฟหน้าเป็นเลดที่ให้แสงสว่างชัดแม้ในเวลากลางคืนหรือพื้นที่แสงน้อย ตัวบังโซ่ก็ถูกปิดไว้อย่างมิดชิด ป้องกันเศษหินเศษดินกระเด็นเข้ามานอกจากนี้ยังมีระบบสตาร์ทไฟฟ้าและคันสตาร์ทให้เลือกใช้ตามสะดวก เรื่องราคาก็ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นของ pit bike รุ่นนี้เพราะแม้จะให้สเปคที่ค่อนข้างจัดเต็ม แต่ราคายังคงเข้าถึงได้ง่ายโดยเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเก้าพัน บาทไปจนถึง สี่หมื่นห้าพัน บาทขึ้นอยู่กับรุ่นขนาดเครื่องยนต์และอุปกรณ์เสริมต่างๆ เช่นโช้คอัพแต่งท่อไอเสียแต่งหรือระบบคลัตช์แบบแข็งซึ่งหลายศูนย์ในไทยก็เริ่มเปิดให้จองแล้วในช่วงกลางปี สองพันยี่สิบหก นี้ โดยสรุปแล้ว Pit Bike สองพันยี่สิบหก เป็นรถมินิไบค์ที่เหมาะกับทั้งสายเล่น สายซิ่งและมือใหม่ที่อยากเริ่มต้นเข้าสู่วงการมอเตอร์สปอร์ต ด้วยดีไซน์ที่สวยงามน้ำหนักเบาสมรรถนะดีเยี่ยมระบบความปลอดภัยที่เชื่อถือได้ และราคาที่เป็นมิตรทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในตัวเลือกอันดับต้นๆของสายลุยในปีนี้เลยครับ ถ้าคุณกำลังมองหารถขนาดเล็กที่ให้ความสนุกและท้าทายในการขับขี่ Pit Bike สองพันยี่สิบหก คือตัวเลือกที่ไม่ควรพลาดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถรุ่นใหม่ๆที่กำลังจะมาในอนาคตแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ